เอาสารนะคะพี่เมย์
ชีเนี่ย
เขายังไม่
เขาจะไปนอนได้ไงกับผัวเขายังไม่นอน
เออ
เดินไม่ว่าโทรตามกูด้วยเข้าห้องน้ำอยู่
เออ
แม่ชีจับตัดทางโลกแล้วไม่มีผัวจ้ะ
เหรอ แต่ยังไม่ตัดโทรศัพท์นะ
อะไรแม่ชีใช้โทรศัพท์ด้วย
เดี๋ยวนี้มันโซเชียล
เดี๋ยว โซเชียล
เผยแผ่ธรรมะ
แม่ชีขอรับ มีอะไรหรือเปล่าหรือว่าที่วัดเดือดร้อน ถึงต้องมาหาเทพไตรด้วย
ที่แม่ชีมาที่นี่แม่ชี จะมาขอบิณฑบาตชีวิตคนคนหนึ่งจ้ะ
ชีวิตใครเหรอขอรับแม่ชี
ก่อนที่แม่ชีจะบอกว่าคนนั้นเป็นใคร องค์ราชบุตรเทพไตร พอจะมีเวลา ฟังเรื่องราวบางเรื่องที่แม่ชีจะเล่าให้ฟังได้หรือเปล่าจ๊ะ
แม่ชีมีอะไรก็เรียกเจรจามาเถิดขอรับเทพไตรรอฟังได้
ถ้าอย่างนั้นแม่ชีจะเล่าให้ฟังเลยนะจ๊ะ
เชิญขอรับแม่ชี
เรื่องมันมีอยู่ว่า
อะไร
ไม่จริงจะละ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกอัญชลีอัน
เพื่ออะไรเนี่ย
สกิดกูก็
ก็ให้แม่ชีเขาเล่าเลย
จะเทศอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องมาทงมาเทศแม่ชีเล่าเลยครับแม่ชี
ไม่ต้องพิธีอะไรมาก แม่ชีมีอะไรก็เจรจามาเถิดขอรับ
เรื่องมันมีอยู่ว่า
เดี๋ยวจะดึก
เทพไตรรอฟังอยู่
เชิญนะครับแม่ชี
มีอะไรครับ
เสียงควยคัน
เฮ้ย
คุยควร
คันมึงก็เข้าไปเกาเลย ครุยครวน
คุยครวนจ้ะ
มันข่วยคันอะไร
มึงอย่าย้ำสิ
ก็มึงร้องอ่ะ
อย่าไปสนใจมันมาก
กูก็กลัวจะพูดผิด
พูดผิด แม่ชีเล่าเลยขอรับ
แม่ชีเล่าเลยนะจ๊ะ
ขอรับแม่ชี เอาแม่ชีขำเลย
ไม่แม่ชีชอบข่วยคัน
แม่ชีขำ
แม่ชีเล่าแล้วจ้ะ
เออ
มีแม่ทัพนายหนึ่ง
แม่ชีติดเล่นไปแล้ว
เป่าทำไมเป่าทำไม
อย่าไปร้อง ก็เป่าตามหน้าที่มัน
อย่าทำมันเลย เดี๋ยวหายไปอีก
มีแม่ทัพนายหนึ่ง รักใคร่ได้เสีย กับหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง สัญญาไว้ ว่าจะกลับมารับหญิงสาวคนนั้นไปอยู่กินด้วยกันในเมืองหลวง จนหญิงสาวคนนั้น ตั้งท้อง จนคลอดลูก ก็ยังไม่มีวี่แววแม่ทัพนายนั้นว่าจะกลับมารับ หญิงสาวคนนั้น ทนฟังคำติฉินนินทาไม่ไหว ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ จึงทิ้งลูกไว้กับแม่ และหญิงสาวคนนั้น จึงหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย แต่นับว่าเธอยังโชคดี มีแม่ชีมาช่วยเหลือเอาไว้ จนหญิงสาวคนนั้นได้ไปบวชเป็นชีอยู่ที่วัดชีช้ำ อยู่ต่อมา แม่ชีนั้น ก็ได้รับข่าวร้าย ว่าลูกของแม่ชีที่ฝากไว้กับแม่ หายไป พอพูดถึงไอ้คนรักเด็กแล้วมันน่าเจ็บใจทุกที นี่ถ้าหากว่าเจอตัวมันที่ไหนแล้วก็หัว11แผลตัวต่างหาก
เยอะขนาดนั้นฉันไม่ต้องใช้จักรเย็บเลย
แต่พออยู่ต่อมา แม่ชี ก็ได้รับข่าวดี ว่าลูกของแม่ชีที่หายไปนั้น ได้ไปเป็นพระราชโอรส ขององค์พระมหากษัตริย์ภายในเมืองหลวง จะว่าไปแล้วนะ ก็นึกโกรธไอ้คนรักเด็กมันไม่ลงจริงๆ ถ้าหากว่าไม่ได้มันนะ ลูกแม่ชีคงไม่ได้ดิบได้ดีจนถึงทุกวันนี้แม้ถ้าเจอมันที่ไหนแล้วก็มีข้าวของเงินทองเท่าไหร่ก็จะยกให้มันทั้งหมดเลย
อ๋อ
แต่พออยู่ต่อมา แม่ชี ก็ได้ข่าวว่า ลูกของแม่ชี ที่เป็นพระราชโอรสขององค์พระมหากษัตริย์นั้น กำลังจะฆ่าพ่อของตัวเอง แม่ชีจึงร้อนใจ จึงต้องรีบเดินทางมาที่นี่ องค์ราชบุตรเทพไตรอยากจะรู้หรือไม่ ว่าบุคคลทั้งสาม ที่แม่ชีกล่าวถึงนั้นเขาเป็นใครบ้าง
บุคคลทั้งสามคนนั้น เขาเป็นใครกันบ้างขอรับแม่ชี
แม่ทัพนายนั้น ก็คือแม่ทัพบนตรา หรือว่าออกหลวงราชตุรงรา ส่วนหญิงสาวคนนั้น
ออกหลวงคือแม่ทัพบนตรา
ก็คือแม่ ราตรีคนนี้ ส่วนเด็กคนนั้น ก็คือเจ้าไงลูก องค์ราชบุตรเทพไตร เจ้าคือลูกของแม่ทัพบนตรา กับแม่ชีราตรีไงล่ะลูก
ใครคือเด็กคนนั้น ลูกบนตรากับ แม่ราตรีแม่ชี
เป็นลูกของแม่
แม่
โหลูกแม่
แม่จ๋า แม่ราตรี แม่
จะเป็นลูกแม่
แม่
โหลูกแม่
แม่
ตอนแม่ชีเมาไม่เห็นเป็นงี้เลย
ไปลูกพาแม่เข้านอนลูกคนอื่นเขาจะได้กินข้าวกันบ้าง
แม่
ไหว้แม่สิลูก
แม่
ไหว้แม่สิลูกจะได้เจริญเจริญ
แม่ แม่จ๋า ทีหลังแม่ไม่ต้องโทรตามหนูนะ
เฮ้ย
หนูเดินไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้ต้องดูอะไร
ไหว้แม่ก่อนสิลูกจะได้เจริญเจริญนะลูกนะ
แม่ แม่จ๋า พ่อจะถูกฆ่าตายไปช่วยพ่อก่อน
ก่อนลูกแม่ชีไปก่อนนะ
พ่อ มนตราแม่แม่ไม่ทันแล้วแม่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 ไปลูกแม่พ่อพ่อจ๋าพ่อ
ไปลูก เพื่อ
ไอ้เต้า ทำเฮีย
กูเหนื่อยแล้ว
เหลืออะไรนอนมาเยอะแล้วเนี่ย
กูเหนื่อยแล้ว
มาคุยกันก่อน
คุยอีกแล้ว
กับงูไม่ค่อยได้คุยกันเลยว่ะ
คุยทั้งคืน
กูนั่งเหมือนมึงเนี่ย
ขึ้นเป็นลิเกสมัยก่อนเลย
เตาขากูหายไปไหน
อยู่กับกูเนี่ยมันเอาของกูก็หายเหรอ
อยู่นี่ คบกันได้นะครับ นี่มาคุยกันหน่อยไม่ต้องไปช่วยเขาแล้ว หลานไปช่วยแล้วมนตารอดตายแน่นอน
กูว่ารีบไปเธอจะตี 2อยู่แหละ
เฮ้ย
เลิกตี 2ตลอด
นั่นแหละนั่นแหละ ยังไม่ชินอีกเหรอ
ไม่ชิน
จะว่าไปแล้วนะชีวิตกูนะเมื่อก่อนเนี่ยตอนนั้นเพิ่งเรียนจบมาเจอแม่ แม่บอกว่าพี่ราตรีตายและแม่มาตายต่อหน้าอีก หลานก็ถูกลักพาตัวไปชีวิตของกูสันติตอนนั้นนะโหมันมืดไปหมดแปดด้านไม่รู้จะทำยังไงดีรู้อย่างเดียวมีมีดหนึ่งเล่ม ตามหาแม่ทัพมนตาหาคนรักเด็กจะฆ่าจะฆ่าจะฆ่าแก้แค้นให้กับแม่แก้แค้นกับพี่สาวเข้าใจปะ แล้วก็เนี่ยจนมาถึงวันเนี้ย
เป็นไงล่ะ
ก็จนได้มารู้ไง จนมาเห็นกับตา ว่าพี่สาวราตรียังไม่ตายใช่ไหมพี่ราตรียังไม่ตาย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ส่วนแม่ต่อมที่แกตายเนี่ยก็คง หมดอายุขัยของแกไงถึงเวลาของแก
เวรกรรม
ก็จริงมันก็ยังทำใจได้แหละแล้วมารู้อีกว่าหลานที่ถูกลักพาตัวไป ไม่ได้ไปไหน
ไปไหน
มาเป็นเจ้า หลานมาเป็นเจ้า
เรื่องราวมันก็ขี้สบาย
ฮะขี้คลาย
ขี้คลาย
มันก็ขี้คลายเลยทีนี้หลานไม่ได้ไปไหนได้เป็นเจ้าใครจะไปคิดว่า ลูกธรรมดานั่นหลาน ดีๆมาเป็นเจ้าเลยต้องขอบคุณที่คนรักเด็กมันนะ มันเข้าใจนะส่วนมากเนี่ยลักพาตัวไปเอาไปนั่งขอทานที่ไม่น่าสงสารนะเวทนา
ไปตัดแขนตัดขา
มันไม่ดีหรอกทำแบบนั้นน่ะแต่ไอ้คนรักเด็กมันพาหลานกูนี่ไปเป็นเจ้าได้ยังไงก็ไม่รู้ ทีนี้ชีวิตกูไม่ต้องการอะไรแล้ว มันคลี่คลายหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องไปแก้แค้นไม่ต้องอะไรแล้วไม่ทุกข์แล้ว แต่มันอดนึกถึงไอ้คนรักเด็กไม่ได้นี่สิ กูอยากเจอมันจังๆเลยเนี่ย
มึงต้องไปเจอมันนั่งหนานั่งหนีหรอก
เอ้ามันคือผู้มีพระคุณนะเว้ย
มันให้ดีก็ดี
ถ้าไม่มีมันหลานมันจะได้เป็นเจ้าไหมกูถามหน่อย
ปล่อยไปถือว่าเป็นเทวดา
เฮ้ย จะปล่อยได้ไง เข้าใจปะไม่ได้หรอกถ้ากูเจอมันนะเมื่อก่อนนี้กูฆ่ามันแน่ถ้าเจอไอ้คนรักเด็กอ่ะมันคือศพที่สองเลยแต่ถ้าเดี๋ยวนี้กูเจอมันนะกูจะกราบมันงามๆสัก3 ครั้ง
ชอบ พอหนุ่ม ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เอาจริงๆแต่กราบยังไม่พอหรอกมันคือผู้มีพระคุณและกูจะตอบแทนมันทั้งชีวิตเนี้ยก็ไม่พอหรอกได้หลานเป็นเจ้าขนาดนี้นะแต่กูจะนี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นแหวนไหมเนี่ย
เออเสร็จเลย
เห็นไหมเนี่ย
เออ
นี่
โอ้โห
ถึงว่านี่กูปวดข้อมือจังเลยเนี่ย เออโอ้ยนี่อีกนี่อีก
อะไรอ่ะ
มันน้อยไปแค่เนี้ยมัน
โอ้โห
กูปวดคอมากไม่รู้ว่ามีใครมาขี่คอกูนะเนี่ย โอ้หนักสร้อยสองเส้นนี้เอง เดี๋ยวกูให้มันคนละเด็ก
เท่าไหร่เนี่ยทั้งหมด
เนี่ยนะแหวน กำไลแล้วก็สร้อยนะ
เออ
รวมๆนี่50 บาทได้
โอ้โห น้ำหนักทองอะ
กูซื้อมา50 บาททั้งหมด มันแถมมาในห่อขนม
ทองเค
เออกูก็ลุ้นว่าอุ้ยได้แหวนซ้ำ แต่ก็ดีมันคนละสี
เออ
ของแท้มึงก็พูดไป
เออ เห็นก็รู้แล้วว่าแท้
เดี๋ยวให้คนละนี่กูใส่ผิดด้วยนะใส่ผิด
ไม่เป็นไร
ลายหลบอยู่ข้างใน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ถอดให้คนรักเด็กมันแล้ว
เออ มึงรู้จักมันป่ะไปเรียกมันมาเอาดิ
เฮ้ยพอจะรับแค่
ไอ้คนรักเด็กอ่ะไปเรียกมันมาเอาดิ
ไม่มึงกูพอละแค่ละคายมาว่าขาย
เฮ้ย
พักนี้ไม่ค่อยได้ใส่อะไรเลยกู เอาน้ำไหมล่ะ ขำแห้งๆ
เออนั่นแหละกูให้คนรักเด็กมันให้ทั้งหมดเลยเนี่ยแต่กูไม่รู้มันอยู่ที่ไหน
เฮ้ยกูบอกให้
มัน อ้าวรู้เหรอ
เออกูบอกเอง
เฮ้ยเรียกมันมาดิ
เดี๋ยวไม่เพิ่งไหม
กูเรียกมาเอาสร้อยกูเลย
เออนั่นแหละ
เออเพื่อน
ไอ้คนรักเด็กเนี่ยไม่ใช่ใครหรอก
เหรอ
ไอ้คนรักเด็กน่ะมันก็ มึงก็พูดเป็นเล่นไป น่ากลัวป่ะ
อะไร กูพูดเล่นที่ไหนแล้วก็พูดจริงๆอยู่กันมาตั้งกี่ปียังไม่รู้อีกหรอว่าเป็นคนยังไง
เดี๋ยวกู แต่ไอ้คนรักเด็กมันจะหาว่ากูเป็นมัจจุราช
เฮ้ย มัจจุราชอะไรเรียกมาเอาทองแท้ๆตายอะไรเล่า
พามันมาตายทั้งนั้น มึงถือดาบทำไมเล่า
เอ้ากูก็ถือจนเคยแล้วเอากูวางแล้วเนี่ย
กูบอกเอง
เออรู้ป่ะ
ไอ้คนรักเด็กนั้นไม่ใช่ใครหรอก
เหรอ
มันก็คือ มึงมันก็อย่างเงี้ย จะตีสองอยู่แล้ว
มันรู้จริงป่ะล่ะเอาดีๆเอาดีๆ
มันรู้ตัวมัน
มึงไม่รู้ใช่ไหมล่ะแล้วก็มาบอกว่ากูถือมงถือมีด
กูรู้ว่าใคร
อ่ะรู้ว่าพูดมาเลย
มึงสังเกตไหมล่ะกูเล่าฟังช็อตเลยอะ
เออ
กูรู้เลยนะ
ทำไม
ก็กูเนี่ยคนรักเด็กล่ะ เองกูเห็นลูกแม่ทัพกูเลยไปให้เจ้าเจ้าเขามีลูกไงกูก็เลยว่าเออเนี่ยมันจะได้ดีกูทะเลาะกับไอ้นี่ทะเลาะกับคุณตาล เกลียดขี้หน้ามันโกงตังกู3,000เกลียดแม่งแต่วันนี้ถือว่ายกภูเขาออกจากอก ใช่
ใช่ไหมโล่งเลย
ก็สบาย
เดี๋ยวก็เอาทองไปทั้งแหวนทั้งสร้อยอะไรนะ
ไม่ใช่ว่ากูอยากได้หรืออะไรแต่ว่าเอามา
เออเอาไปเหอะเอาไปเหอะไม่เป็นไรแต่มันแลกกันได้ไหมล่ะ
เออ ไม่ เอาอะไรกูไม่มีอะไร
มึงก็เอาทองไป
กูไม่มีอะไรให้มึง
มีกูขออย่างเดียวอ่ะ
จะเอาอะไรล่ะ
กูก็ขอชีวิตมึงไงเอา
หายวิ่งอีกแล้ว
อ๋อ ฮะ เพราะมึงเนี่ยแม่กูต้องตาย เพราะแม่กูไม่ตามมึงไป แม่กูก็ไม่ตายแล้ว ฮะ จะไปไหน ไอ้ตั้ง
ดูสิว่าไอ้เต่าจะหนี